สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับณัฐ โซล่าเซลล์นะครับ ครับวันนี้จะพามาดูนะครับ control ชาร์จนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับ มาดูวงจรภายในกันนะครับว่า แต่ละรุ่นนะครับมีการออกแบบวงจรดีไซน์วงจรการระบายความร้อนมายังไงนะครับ แล้วก็ตามด้วย ลำดับการต่อหรือถอดนะครับ ว่าทำไม ต้องมีลำดับในการถอดหรือต่อว่าการต่อต้องต่อแบตเตอรี่ก่อน ต่อแผงโซลาร์เซลล์ที่หลังนะครับ มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู นะครับ รูปลักษณ์ ภายนอกกันก่อนนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นที่นิยมใช้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็คือเป็นรุ่น All in One เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเป็นมี USB ชาร์จนะครับ เป็น 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ 2 ช่อง นะครับสำหรับชาร์จมือถือ ซึ่งเป็นในยุคที่ปัจจุบันนี้มีความสำคัญมากนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็น MOSFET ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ รุ่นนี้พิกัด อยู่ที่ 12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับ 30 แอมป์นะครับ 30 แอมป์ การระบายความร้อนก็ ใช้เป็นแผงระบายความร้อนด้านนอกนะครับ การระบายความร้อนก็ตัวนี้ก็จะทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า ใช้มีเนียม ซึ่งมีคุณสมบัติในการนำความร้อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของค่ายของ CKS นะครับ CKS 12/24 นะครับ 20 แอมป์พิกัด 20 แอมป์นะครับ ครับตัวนี้ก็จัดวางวงจรมา ก็เรียบง่ายนะครับ ก็คือใช้เป็น MOSFET ทั้งหมด 6 ตัวเช่นกัน แต่ตัวนี้เป็นพิกัด 20 แอมป์นะครับ การยึด MOSFET ก็จะยึดติดกับแผงวงจร นะครับ ยึดติดกับแผงวงจรก็จะมี 2 ตัว 4 ตัวเป็น 6 ตัวนะครับ ตัวนี้ข้อเสียในเรื่องของการระบายความร้อนอาจจะด้อยกว่านะครับ เพราะว่า แผงที่เป็นแผงวงจรก็ไม่ได้ นำ ความร้อนได้ดีสักทีเดียวนะครับ ดังนั้นการใช้งานก็เผื่อในจุดนี้ไว้บ้างนะครับ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกก็ดูดีครับ เป็นสถานะ LED นะครับ แดงแบตต่ำ ส้มปานกลางนะครับ เขียวแบตเต็ม ต่อมาก็จะเป็นรุ่นตัวนี้นะครับเพิ่งเห็นออกมาใหม่ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่ 20 แอมป์พิกัด 20 แอมป์นะครับ 12/24 20 แอมป์นะครับ ตัวใหญ่ 2 ปุ่มนะครับ วงจรก็ ออกแบบเหมือนแบบกับตัวแรกนะครับ เป็น MOSFET 6 ตัวนะครับ ระบายความร้อนด้วย ที่เป็น อันนี้ไม่ได้เป็นมีเนียมนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นเหล็กหล่อนะครับ แต่ก็ ระบายความร้อนได้ดีเช่นกันนะครับ การระบายความร้อนก็ยังถือว่าทำได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่ได้ยึดตัว MOSFET ติดกับที่เป็นแผงวงจรนะครับ ครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ราคาถูกนะครับ เห็นทั่วไปมีตามเพจขายเยอะแยะเลยนะครับ ตัวนี้ การใช้งานก็ง่ายนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดพิกัด 10 แอมป์นะครับ 12/24 โวลต์นะครับ 10 แอมป์ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันกับตัวที่2นะครับ เป็นการระบายความร้อน ของ MOSFET นะครับ ติดกับแผงวงจรนะครับ ตัวนี้มี MOSFET ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เป็นรุ่นขนาด 10 แอมป์นะครับ อ่ะทีนี้มาต่อกัน ในเรื่องของ ลำดับนะครับ ว่าทำไมต้องมีการต่อ แบตเตอรี่ก่อน นะครับ ต่อแผงโซลาร์เซลล์ทีหลังนะครับ สำหรับ control charge นะครับ การที่เราต้องต่อแบตเตอรี่ก่อนเพื่อให้ตัว control charge นะครับ มัน รับรู้ว่าแบตเตอรี่ที่เรานำมาต่อนะครับ มันเป็นระบบกี่โวลต์นะครับ อย่างเช่นถ้าแบต 12 โวลต์เนี่ย เราต่อเข้าปุ๊บ นะครับ ต่อเข้านะครับ ที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์เป็น 24 อันนี้คือระบบมันก็จะทำการเซตค่า ปรับให้เป็นโหมด 24 โวลต์นะครับ อันนี้คือสภาวะปกติพร้อมใช้งาน อันนี้สายที่เป็น ไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ การต่อ มาต่อนะครับ อันนี้ในที่นี้ผมจะใช้เป็นตัว supply นะครับ จำลองแรงดันแทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าวันนี้บ้านผมไม่มีแดดเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะปรับแรงดันไปที่ 40 โวลต์นะครับ จ่ายกระแสแอมป์ที่ 5 แอมป์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟสถานะ LED ก็จะกระพริบ อันนี้ก็จะเป็นการชาร์จเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมการถอดต้องถอด แผงโซลาร์เซลล์ออกก่อนนะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับในสภาวะแรงดันปกติคือไม่มีโหลดนะครับ แรงดันจะสูงกว่าแบตเตอรี่นะครับ การที่แรงดันสูงกว่าแบตเตอรี่ก็เพียงก็เพื่อ ทำให้เกิดการไหลของกระแสนะครับ ก็คือถ้าเกิดแรงดันเท่ากับแบตเตอรี่ มันก็เปรียบเหมือนน้ำนะครับ น้ำต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ทีนี้ การที่เราไปถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ อย่างเช่นจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับนะครับ ก็จะถอด เห็นไหมครับว่าไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ยังไหลเข้าที่ตัว control charge แต่ทีนี้ แรงดันที่ไหลเข้าตัว control charge มันจะไม่ใช่แรงดันเท่ากับ แบตเตอรี่นะครับ ดูนี่นะครับ เห็นไหมครับ แรงดันมันจะเป็น 40 โวลต์ เห็นไหมครับ 40 โวลต์เลยนะครับ แล้วก็ที่ช่องแบตเตอรี่นะครับ ก็ยังมีไฟอยู่ประมาณ 28-30 โวลต์นะครับ ทีนี้มาดูรุ่นต่อไปนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับก็เมื่อต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ สถานะโซล่าก็จะขึ้นนะครับอันนี้เป็นสถานะแบตเตอรี่ เต็มนะครับ อันนี้มาดูกันว่าถ้าเราเกิดถอดสายแบตเตอรี่ออกนะครับ control charge บางรุ่นนะครับ จะ มีโหมดตัดกระแสไฟนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับแต่ก็ไม่ทุกรุ่นเสมอไปนะครับอันนี้จะมาทำการทดลองนะครับถอด สายแบตเตอรี่ออก ครับ นะครับ ทีนี้ มาดูว่าแรงดัน ฝั่งขาออกนะครับ ตัวนี้ก็ จะเห็นนะครับว่าไฟที่ออกลักษณะค่อนข้างสวิง ประมาณ 28-30 นะครับต่างจากตัวแรกที่ออก 28 โวลต์คงที่นะครับ ก็ยังถือว่าไฟก็ยังผ่านตัว control charge ออกมาได้อันนี้เป็นไฟฝั่งแผงโซล่า 40 โวลต์นะครับ ต่อไปก็ตัวที่ 3 นะครับ ครับมาต่อกันตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3ลักษณะเหมือนผมจะต่อขั้วแบตเตอรี่ผิดนะครับ บวกเป็นลบลบเป็นบวกไม่พังนะครับบางรุ่นนะครับ บางรุ่นต่อผิดพังคามือเลยก็มีครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอสภาวะปกตินะครับ เมนูใช้งานก็ง่ายตัวหนังสือใหญ่นะครับปรับตั้งค่าได้หลายอย่างดี นะครับทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดเราถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ตัว control ยังจะทำงานอยู่ไหมนะครับ จะมีกระแสไฟรั่วออกมาไหม สังเกตนะครับดูนี่หน้าจอจะดับ ตัวนี้จะมีการตัดกระแสไฟนะครับ ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ ดูนะครับว่ายังมีไฟอยู่ไหม ไฟมี ไม่ถึง1โวลต์ครับเห็นไหมครับ control charge บางรุ่นนะครับจะมีระบบโหมดป้องกันนะครับ การที่เราถอดแบตเตอรี่ออกแบบนี้นะครับไม่สามารถ ใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับ จะมีกระแสไฟรั่วออกมาน้อยนิดนะครับอันนี้เป็นไฟช่องที่เป็นช่องแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ ครับ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายนะครับ ครับผมต่อมาก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวสีฟ้านะครับ หน้าจอสถานะปกติก็จะขึ้นแบบนี้นะครับรุ่น3ปุ่ม นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า ถ้าเราถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ตัว control charge ยังจะทำงานได้อยู่ไหมนะครับ ครับ ตัวนี้ยังทำงานอยู่นะครับจะไม่มีการตัดกระแสไฟนะครับ ซึ่งตัวเลขที่วิ่งขึ้นเพี้ยนไปทั่วนะครับก็อาจจะเกิดจากแรงดันสูงนะครับเห็นไหมครับ รุ่นนี้พิเศษตรงที่มันมี ดิจิตอลวัดโวลต์นะครับมันก็จะโชว์ แรงดันที่เป็น 42 โวลต์นะครับเพราะว่ามันมีกระแสไฟที่มาจากแผงโซล่านะครับขณะยังไม่มีโหลดนะครับ ออกมาทางตัว control charge ได้นะครับ ดังนั้น เห็นได้ชัดเจนว่าการที่เราถอดนะครับ ถอดเป็นแบตเตอรี่เวลาเราเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเราจะไม่ได้ถอดตรงสายนี้นะครับเราจะทำการถอดที่ขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าในขั้วแบตเตอรี่ที่เราถอดออกนะครับมีการต่ออินเวอร์เตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับต่ออยู่ ซึ่งอยู่ในที่เป็นขั้วของแบตเตอรี่นะครับที่เป็นขั้วแบบทองเหลืองนะครับถ้าเกิดเราถอดออกแรงดันมหาศาลนี้นะครับ40กว่าโวลต์นะครับจะวิ่งเข้าไปหาอุปกรณ์ที่ต่อพ่วงอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกหลอดไฟ LED ทีวีพัดลม หรือที่เป็น อินเวอร์เตอร์เองนะครับสาเหตุที่ เจองานซ่อมส่วนใหญ่นะครับลูกค้าก็จะ ขาดความรู้ความเข้าใจในจุดนี้นะครับทำให้ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฟเกิน ตัว C ระเบิดนะครับ ส่วนมากจะเจองานแบบนี้บ่อยนะครับ ครับดังนั้นก็ สรุปคร่าวๆนิดนึงนะครับการเลือกซื้อ control charge นะครับเราก็ ซื้อรุ่นที่ นี่ครับร้อนเลย แต่ไม่พังนะครับเพราะว่าระยะเวลาไม่นาน เพราะว่าไฟมันเกินนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัว control charge มันจะใช้แรงดันจากแบตเตอรี่ ในการอ้างอิงการทำงานของตัว CPU ตัว IC หลักนะครับ อันนี้ผมลองชั่วคราวไม่พังในการใช้งานจริงก็คือบางทีต่อไว้เป็นบันเผลอเลยลืมไปก็มีนะครับ การเลือก control charge นะครับให้ดีก็ควรจะเลือกตัวที่เป็นการระบายความร้อนภายนอกนะครับที่เป็น body มีเนียม ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ใช่ครับ สองตัวนี้ก็ ตามคุณภาพตามราคาครับส่วนมากก็จะราคาถูกแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ให้มันต่ำกว่าพิกัดอย่างเช่น20แอมป์นะเราก็ใช้สัก150วัตต์สัก1แผง2แผงก็ ถ้า2แผงก็อาจจะมีการติดพัดลมอะไรช่วยหน่อยนะครับเพราะว่า บางทีจะมีช่วงที่โซล่า peak นะครับ จ่ายกระแสได้เกินกำลังอาจจะจ่ายได้แผงละ 7-8 แอมป์นะครับ ทำให้ตัว control charge ระบายความร้อนได้จำกัดนะครับ control charge เวลาร้อนไม่ตัดนะครับ ไม่เหมือนอินเวอร์เตอร์ไม่เหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางตัวที่มีระบบเซ็นเซอร์เช็คอุณหภูมิว่าเครื่องร้อนสั่งตัด ตัวนี้ก็คือมีแต่พังอย่างเดียวนะครับอันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมครับ ก็มีอาการซ่อม บางตัวก็แปลกๆนะครับหลายตัวนะครับนี่ยังไม่หมดนะครับอยู่หลังกล้องอีก นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ การรายงาน แต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ